สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่น้อง ป้าเพิ่งนึกได้นะ มีนางคนหนึ่งเขาชื่อนงนุช บูญเริก เขายืมเงินป้าไป 9 ปีแล้ว ตอนแรกๆพอเขายืมไปเขาหนีไปอยู่เดนมาร์กค่ะ ไปขายแกงกะหรี่ฟักทองอยู่ตรงโน้นค่ะ เขาก็ยืมเงินอ่ะไปสามคนนะคะ หลักแสน เขาไม่เคยนึกถึงมาใช้หนี้อ่ะ ไอ้ป้าและเพื่อนๆเลย และก็มีคนยืมเงินเขาเหมือนกันนะ เขามีเงินให้คนอื่นยืม แต่เขาไม่มีเงินมาใช้หนี้พวกป้า เขาก็รู้จักด่าคนที่ยืมนะคะ ว่ามีเงินแล้วมาใช้หนี้ และตัวเองล่ะ ไม่นึกถึงว่าตัวเองยืมเงินแล้วก็ไม่มาใช้หนี้ค่ะ ไปขายแกงกะหรี่ฟักทองอยู่ ไปขายแกงกะหรี่อยู่ฟักทองอยู่เดนมาร์กค่ะ ขายไปขายมามีลูกคนหนึ่ง ลูกเกิดมาก็เป็นอัมพาตที่เสี้ยวสมองนะคะ กรรมน่ะ มันไม่ทันเห็นถึงชาติหน้าหรอกค่ะ มันเห็นชาตินี้ ป้าก็ได้ยินข่าว เขาเป็นเพื่อนกับหลานของป้า เขาแก๊ปที่มันด่าคนอื่นมาให้ป้า คิดดูคนเรานะ ขายไปขายมา มีลูกคนหนึ่งค่ะ ลูกเกิดมาก็สมองไม่ดี กรรม เพื่อนๆคนไทยที่เดนมาร์กถ้าเจอนะ หลีกเลี่ยงนะคะ คนชื่อนงนุช บูญเริก ป้าก็ไม่ได้เคยลงเฟซ เอ้ย ป้าเคยลงเฟซบุ๊กค่ะ แต่ไม่เคยลงยูทูบ คราวนี้ป้าต้องลงแล้ว มัน 9 ปีแล้วค่ะ มันก็เสียดายนะ เงินทองกว่าจะหามาได้ ป้าก็มีเงินเดือนนิดเดียวนะ แต่ละ